เอาละ
เจ้าในเด้อ เฮ็ดเล่นเฮ็ดซอยเด้อ
ไปพี่น้องหาปลา
ไล่ตีนมันไปนำรถเออเอาไปละดึงดึงไปนำเออนั่นล่ะใช้ได้แล้วล่ะ เออเอาใส่พกเสือสั้นกับปากคาบใบ มาหาปลาครับมื้อนี้ ค่ำแล้วล่ะ แต่ก็บ่มีแนวกินอึดอยากหลายบ่เป็นหยังไปได้เลย บ่เป็นหยังเออมันติดไม้ตอนเออไปเลยบ่เป็นหยัง
มาเลยพี่น้องเอ้ย
มุมนี้ก็ซิกแซกไปพุ่นไปพุ่นแล้วก็ บ่มีไม้ดอกแต่ก็ค่อยหยอกไป คำกะคำ
คำกับคำตัวพี่น้องเฮ็ดจังไดมันคำ
คำกะคำ หาอยู่หากินเด้ เดี๋ยวหาเงินซื้อหม้อแบตอยู่ดอก โอ้ยมัดแน่นบ่น้อ เฮ้ยเออนั่นนะ ซิกเขาหันเลย ซิกเขาหันแล้วก็ทะแยงไปพุ่น เพราะว่าป่ามันอยู่น้ำ
ไก่โพด
ฮะ
ไก่โพด
อะไรใกล้
โยง
เออแล้วแต่สิโยงนะได้ก็โยง แล้วแต่ถนัด
เอาน้ำอะไรตีนิดนึง
ตีนมันเฮ้ยตีนมัน
ตีติด
ติดแล้ว ตะกี้มื้อนั้นเฮาก็ ปลดไปให้จันรัดมันก็เลยเร็วไง ปลดไปให้จันรัดแล้วแต่ถนัดปลามันอยู่น้ำคางนี่ล่ะ เดี๋ยวมันก็ออก มัดสีแน่นๆเด้อ เพื่อเฮายกเฮาหยังมันมันสิหลุดมามันเสียเวลา
โอ้มันตึกมันจักเลย
ติดแล้ว ติดน้ำหลังเดี๋ยวมันก็ติดมันยังบ่ออกจากฟัง บรรยากาศยามตอนแรกครับลมหนาวมาแล้วครับลมหนาวแรกแล้วเนี่ย เริ่มหนาวห้อยๆแล้วล่ะแต่ก็บ่ได้หนาวปานใดดอกบ่ได้ลงน้ำเขา สบายอยู่ได้มาเป็นมือกล้องให้เพิ่น
ฝากติดตามผลงานด้วยครับ
เออฝากติดตามในเด้อ ผลงานการแสดงของเพิ่นนี่ละ แต่ก็ว่าก็สิพอได้กินอยู่ดอกครับป๋าเคยมาหาดูอยู่ ซุมือก็ลงไปน้ำเพิ่นนั่นล่ะ หรือสิเอาพ่อสำนั่นก็ได้แล้วแต่
อ๋อทุบเลย
เออถ้าแย่งไปพุ่นกับพ่อเลย ปลามันสิออกจากฟังนี่ล่ะ เดี๋ยวก็ตำตุ๊บตับตุ๊บตับแล้ว มันยังมันอยู่น้ำฟังนี่ล่ะ หากระหก ห้วยยังหนูก็แล่นมาเนี่ยโอ้ ไล่เอาหนูซะบ่ ข้าเจ้าเกี่ยวไปให้แพ้บ่น้อคือเปลี่ยนท่านนี่ มันดักหนูบ่เฮ้ย
น้ำโดนคนด้วยพี่น้องเด้อ ไปเลี้ยงปลาเด้อเลี้ยง มองเลย
หาอยู่หากินครับเลิกงานนะค่ำก็ได้มากครับ กินหมูกินไก่หลายกับเบื่อครับ
ไม่มีกินดอก
หน่อยคือว่าจังสัตว์
แซ่บมาม่าปลากระป๋อง
เออกินแต่มาม่าปลากระป๋อง เป็นเด็กเส้นส่วนหลายละ ว่าสิมาหลายมือละบ่มีโอกาสได้มามือได้กะค่ำมือได้กะค่ำ
ปลาอยู่ฝั่งใต้สะพานนะ
ฮะ
ปลาอยู่ฝั่ง
โอ้ยอยู่นี่ก็ปลดจะเป็นหยัง ยังไง ให้เฮาลงไปน้ำอยู่บ่เรื่องใด เนี่ยตัวเหยียบน้ำปลาหญ้านี่มาเลยนี่ มันก็ตำแล้วมัน <coughs> พ่นทั้งพ่นติดติดแล้วนะ เอาเล่นน้ำมาลด ตามสบาย มาเมื่อนี้ล่ะเห็นสบายก็มูละมาเมื่อนี้มันจะเป็นมือกล้องนี่สบายคัก อ่าติดตุ้มตามตุ้มตามแล้ว เอาไปรถ กระจายครับตอนนี้กระจายน้ำ โอ้ยตีแห้งแท้ เอาไว้สะก้อนไปไล่ให้มันสุดแล้วก็ปลดตะพุดมาเลย
บ่ติดปลา
มันติดอยู่แล้ว
โชว์พี่น้องเลย
อย่าฟ้าวพุ่น
อ้าวมีโชว์พี่น้องเลยแล้ว
ข้างหลังก็ติดพุ่นเอามันติดแล้ว
อู้ตัวใหญ่พุ่นอู้
นี่ยังไง ไปไล่ไล่ไล่มองนี่กับพ่อได้จันเดียว
เอาไล่สุดเลย ไล่สุดเลยไล่สุดเลย
เนียนหุ้งปดบ่ล่ะ หุบเมื่อเล่นบ่
เออ
เอาตามแผนพี่น้องเฮาอยู่บ้าน
รถมาเก็บมองเมื่อเลย
เออพี่น้องเออตามสูตรพี่น้องเฮาอยู่บ้านเพิ่น บ่ได้มาสี่ห้าคนบ่ล่ะครับมาบ่ได้ก็ให้เพิ่น เป็นฝ่ายพ่อครัวเพิ่นครับ
อยู่บ้านคอยก็เฮ็ดจังซี่แหละพี่น้อง
เออ คาดว่าน่าจะได้อยู่ดอกประมาณสิบโล คาดว่า ติดเต็มนึงเลยพุ่นมองแรกๆพุ่นปลาคอติดบ่หรือปลาแข่บ่ได้บ่รู้ บุยใบบุยใบอยู่พุ่นปลาแข่บ่หรือได
ของธรรมชาติ
เอาเมื่อรถปลาแข่เฮาบ่ได้ปลดดอกพี่น้องเพิ่นปลดดอก หมู่เพิ่นปลดดอกบ่ได้ปลด โอ้ยสบายคักมื้อนี้โอ้ ตุ้มตามตุ้มตาม อืม ปลาคอน่ะบ่อยู่ดอกเฮ้ย ปลาคอมันมุดไปเลยปลาคอน่ะ ปวดปวด
อืมอืม
เออ
หลายอย่างคุณใหญ่เลย
เออเดี๋ยวก็เห็นดอก ไปหั่นก็เก็บเลย ไปเก็บรถ พอได้อยู่ได้กินด้วยดอก
อย่าลืมพี่น้อง
อืม
โอ้เมื่อยบ่เห็นงาน
โอ้ย
<laughs> เห็นงานบ่เมื่อยปะนี่
เก็บไปแล้วเดี๋ยวให้เพิ่นจัดการฝ่ายเพิ่น สี่ทหารเสือเพิ่นจะจัดการดอกเรื่องนั้น ปลาคอมุดไปนี่แหละเฮ้ย ปลาคอมุดไปแล้วติดแล้วถุงโยนขึ้นรถครับโยนขึ้นเลยเพราะว่าตัวไม่ได้ใส่ เอาไว้ถ้าใส่ตอนไหนเอาค่ายขึ้นนั่นละ <coughs> บ่ได้ปลดดอกปลดบ่ทันดอกมืดก่อนนั่น จกจักจกจักอยู่น่ะ บ่ตัวตัวอันทิ่มขึ้นมาเลย
ฮะ
ตัวไม่ต้องปลดมันบ่ทันดอก
บ่
คือว่ามันสิทันอยู่บ่
กันนะ
มันมืดเร็วเด้
เจ้าเก็บเลยบ่
เออเก็บไปเลย
โอ้ยปลานี่ตัวนี้
อ้าวปลานี่ก็ถือ
เพี้ยน
เออ ลองเบิ่งบ่ปลดก็ได้แล้วแต่
เพี้ยนตะเพียน เจ็บแต่หัว
ปลาตะเพียนก็มีเออสู้เทื่อบ่ถือได้ล่ะ
เป็นทอง เพี้ยนทองต่างหาก
อืม ยังไงปลดกลับไปเลยก็ได้ อืม ปุ่นบุยบุยอยู่ มันอยู่น้ำปลาหยาเนี่ยล่ะขามามันก็ ปวดหัวน้ำปลาแขนี่ละ ลมหนาวมาแล้วพี่น้อง เป็นยังกันล่ะ มันอยู่น้ำมันอยู่น้ำขอบฟังแล้วเดี๋ยวมันกำลังออกไป <coughs> เฮ้ยปลาแคบนั่นน่ะปลานิ่นมาสองตัวติดกันนั่นน่ะ
นิ่นก็นิ่น
สองตัวติดกันน่ะ
อ่า
เออ ปลดรอด นี่ละเฮาบ่อยากลงก็เหตุผลนี่ละ โอ้ยก็ได้ยินเสียงชัดเจนดังกวกกวกกวกว่ะ นั่นละนั่นละที่เฮาว่าจะหาสายมาน่ะมันได้คาบนั่นน่ะเลย นั่นละ ไปเลย พูดบ้อนติดติดแล้วพุ่นน่ะบ้อนบุยอยู่ มันกวกกวกเลยว่ะ อืมบ่เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเฮาจังไรนำหลัง
คอยปลดทีหลังอ่ะ
เออ มันค่ำเร็วช่วงนี้ยามหนาวมันค่ำเร็ว ที่แรกก็ว่าสิมามื้ออื่นล่ะพี่น้องแต่มื้ออื่นรู้สึกว่า มีคิวตัดผมนำมานะย่านบ่มีเวลามาหาปลา เอ้าเฮ้ยคือถือดีแท้ปลาปลานิ่นบ่
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้า ปลาตะเพียนอีกแล้ว
เพี้ยนทองเอาวัน
ห่วยก็เอาตัว หรือสิปล่อย
โอ้ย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 
อ้าวแล้วกัน ห่วยเอาไปโลด
เอาไปเลยเนาะ
ห่วย แซ่บเบิดอะละ
ให้สองถุงปุ๋ยพ่อ
<laughs> เอาเดี๋ยวเอามาให้ เอาไปจักหน่อยนึงเดี๋ยวเฮาเอาอันนั้นมาให้ อืมเดี๋ยวถือมาไว้ให้ บอกแล้ว คาดว่าจะ น่าจะ ถึงสิบโลตามเป้าหมายอยู่ดอก โอ้ยมืออื่นมือไม่มากกัน ให้มาเป็นมือกล้องไอ้เด้อ ถ้ามาแล้วกะ กับถุงปุ๋ยครับเนี่ยเตรียมไว้แล้วครับเนี่ย ถุงกระสอบ ปุ๋ยหน่อย เตรียมมาไว้สองถุง ย่านคนปลดเพิ่นลำบาก โอ้เร็วเติบบ่ะ คนปลดก็เร็วเติบบ่ะเข้าไป ได้น้ำใจแท้ได้ปลดสมใจแท้ละ นี่เอามาห้อนนี่แล้วโยนกระสอบขึ้นมา ไปแล้วตอนนี้ น่าจะประมาณ สี่ห้อนหาโลละมั้งหรือหาโลละบุ สองตัวโลกว่าน่ะ รุ่นนี้สองตัวโลกว่าน่ะ ตีไปต่ำๆสองตัวโล
โลละสามบาทมาโล
เออสามบาทบ่ โอ้ย บ่ต้องยุงน้ำเอาม่องยุงก็ยะเอาแตะปาก่อน เวลานี้มันคำเร็ว อืมเอายัง โอ้ผุ่นเฮ้ยสองสามตัวอืม รวด มือหลังยานแต่โบกมือบ่อยากมาหั่นละ โอ้เร็วว่ะ
เข็ดแล้วพี่น้องบ่มาแล้วเศร้ามาแล้ว
โอ้ย
ไปเศร้ามาแล้ว
มือ เศร้ามาจังได มามา เฮ้ยจังไดวะดึกดึกมันถิ่มเลย โอ้ ห่วย คือตรวจมองเลยเด้อ
ห้องเขาก็นอนนั่นอือ
เออ อันพ่อปลดกับปลดพ่อดึงกับดึง จักหน่อยกับบ่เป็นหยังดอก มันกับบ่ได้ขาดสุตาดอกใส่ได้คือเก่ามองกะ บ่ได้ซื้อดอกพี่น้องหมู่เพิ่น มาใหม่ๆหมู่เพิ่นได้โตนบ่มีแนวอยู่แนวกินเพิ่นกะ เอาแหแน่ ขายแน่ให้ ให้มาหาอยู่หากินเพิ่นก็ดีดอกน้องนุ่งเพิ่นกะ นั่น ติดปลาครับหลาย อืม ว่าสิเบิดก็บ่เบิดมาเรื่อยๆครับปลามันเป็นไสหัวใหญ่เนาะ อืม <coughs> เอาถุงมาเปลี่ยนเลยเขามามุมเนี่ย มันไอ้คาบ เออเอาเอามาให้แล้วเราจะเอาถุงตัวนี้ลงไป <coughs> อืม ยันผ้ามาเธอเดี๋ยวยันหลาบไปตามแมวบาดนี้ล่ะ โอ้ปลดเร็วเลย จัดเข้าไป โอ้ยแต่มีตลาดนี่หาปลานี่ละขายวันหยุดนะ อืม ครับตอนนี้ครับบรรยากาศมันก็เริ่มค่ำลงเร็วอยู่ครับเนี่ยเบิ่ง ค่ำเร็วอยู่พี่น้องค่ำเร็วอยู่ ค่ำอยู่เร่งมือหน่อยนะครับเร่งมือไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรามีรถมอเตอร์ไซค์มา แต่หวังว่าคงจะไม่ได้ซุกนะตอนเมื่อ ปลดตามระเบียบครับปลดตามระเบียบปลดไปยาวไป เอาถุงขึ้นมาเปลี่ยนเลย มาเปลี่ยน มือนั่นเจ็บมือไม่เงียงมันไอ แผงหลังมันซิดหน่อยเดียวโอ้ทรมานขนาด หน่อยๆนึงแต่ว่ามันเจ็บ หลายมืออยู่
เขาประกาศไล่แล้วนะ
นะ พยาบาลประกาศเลย
เอ้ยหาปลาขึ้นเด้อ
เอาถุงมาให้ถุงมา เฮ้ย เนี่ยอยู่ในบุกบุกอยู่เนี่ย ถุงมาเปลี่ยนอืม นั่นเดี๋ยวแขวหักมันนะ เดี๋ยวแขวหักออกมา ก็มือนี่ก็มือนั่นกัน ซ้ำๆกันละมือนี่กับมือนั่น อืมเอามาให้ กระสอบนี้ลงไปมันจัง มาไปมา
เอาไปไป
ส่งมา
เกี่ยวแรกให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งนะเอา
อืม เดี๋ยวเบิ่งอยู่กระมังเฮือนหมดละ อืมครับโอ้ป่า มาเบิ่งอยู่บ้านหมดละ มันแจ้งแจ้งหมดละตอนนี้มันมืดอยู่
เปิดแฟลชล่ะ
อืม อืมมันจะบอกเปิดแฟลช จับปลาไปเลย นี่ครับ ปลาครับมีแต่ใส่งามๆเลยครับ ไม่ได้ว่าวอะไรเนี่ยครับรุ่นเนี่ยเบิ้งเอาครับเนี่ย
สองกิโลแล้ว
ตัวหนึงกับบ่ฮอดโลดอกเจ็ดแปดขีดถ้าสองตัวนี่ก็ประมาณโลกว่าละผมว่าประมาณโลสามละน่าจะบ่พลาดละ เพราะว่าอยู่นี่มันน้ำมันสะอาดมันเป็นน้ำแบบมีขี้ดินมัน ขี่มอเตอร์ไซค์มากกับ สี่โลพุ่นละครับปั่นจักรยานมากกับประมาณเกือบสามสิบนาทีพุ่นละ มอเตอร์ไซค์ตอนมากก็เร็วอยู่ แต่ตอนเมื่อเนี่ยบ่รู้ว่าสิล่าซ่าตอนน้ำมันเบิดก็บ่รู้
แบดเบิด
แบตเบิดแบตเบิด
แบดเบิดที่จังคิดที่แล้วน้อง
แบตเบิดก็งานเข้าละบ่ ต้องสิบ่เบิดดอกว่า เอา อ่านปิดกันครับปลานิลพอได้อยู่ได้กินเด้ ใครอยากกินปลาให้มาไต้หวันครับ อืม มันเดือนบ่หลายดอก
เป็นกำลังใจให้พี่น้องอิสราเอลนำ
เออเป็นกำลังใจให้พี่น้องทางอิสราเอลเพิ่นเด้อ เพิ่นทั้งพุ่นกัดแคล้วคลาดปลอดภัยกัน กับบ้านกับซองกันเด้อ
สู้ๆเด้อพี่น้องเอ้ย
ทางนั้นก็สู้ ทางใดก็ เฝ้ากลับมาก่อน คือหน้าฟ้าไม่ เขาเลี้ยวเรื่องเลี้ยวล่าพุ่นละจังไปไหม อยู่ไต้หวันบ่มีหยังดอก กินแต่ปลานี่ละเก็ดมันสิออกแล้ว หัวก็เริ่มเขียวแล้ว ทำมาหุ่งดูหลาย โอ้สองตัวติดกันเลยวะ ยกให้เบิ้งพี่น้องเบิ้งดูใกล้ๆดู
อืม
เบิ้งครับเอ้ยสองตัวครับติดกันโอต้น จัดไป ว่าบ่ได้ปลาคาบพุงปลาอยู่ คุยกับเขาบ่รู้เรื่องละ ยิ่งไปฮอดไหนฮอดหันบ่อย ฮะพอดีละปลดแล้วก็เก็บกลับเลย อันไหนที่มันติดมองก็เก็บไปปลดบ้านด้วยเนาะ
อืม
บ่ตอนตัวเก็บมองย่านมันยากนะ
อืม อืม อืม
นี่ เอา ตามระเบียบครับ
ปลาหลายปลาหลาย
บอกแล้ว ถ้า อยู่ไต้หวันถามมาหาปลาในผู้ใดก็อย่าอย่า อาสาเป็นคนคั่วกับถือถุงปลาเด็ดขาดพี่น้อง นักนัก เมื่อยก็คนมาหาอีก
ไปถึง <laughs> อาบน้ำ
เออ
นั่งไฟห่างเล่นโทรศัพท์ขาแล้ว
เออเฮาเมื่อนี่เฮาก็ตามสูตรแล้วให้พี่น้องเพิ่นคั่วแล้วเนาะ ให้หมู่เพิ่นอยู่เพิ่นเพิ่นถ่าอยู่แล้วล่ะ เฮาก็ พักผ่อนแล้วมาเอาปลาไป แล้วเด้หมู่เพิ่นบ่ยากดอกหมู่เพิ่นเตรียมพร้อมแล้วฝนมีทาแล้วล่ะ โอ้คล่องเว้ย อยู่บ้านหาปลาขายบ่เดียว
หึ
หาปลาขายบ่
บ่
หรือไปอันถนัดแต่อันธุรกิจมืด
บ่กินมื้อแต่อันนี้ก็เฮ็ด
อยู่บ้านเฮ็ดจั่งใดลักกันเอาคายลงสาปลาเขาบอกคือเร็วแท้
รักเจ้าของ
บ่ปลดเร็วหั่นนะ เอาคายลงสาข้าเจ้าที่อยู่บ้าน คือเก่าพี่น้องเริ่มมืดลงมาแล้วครับเนี่ยมืดลงแล้ว มืดแล้วพี่น้อง ทางใต้ก็ขมักเขม้นกันไปปลดปลา โอ้ยคลิปหน้าอย่าลืมส่วนกันมาเด้อถ้ามากะ ยืนอยู่ฟังแบบนี้ละสบาย เก็บกลับมาแล้วเอาถุงปลามาให้เฮาถ้าตัวสิปลดคือปลดแล้วโยนขึ้นมาเทิง ถ้านั่นก็เอาไปปลดพุ่นก็น่าจะบ่ติดหลายปานใดละ ถูกไหม
ส่งของ
ส่งของครับส่งของ ส่งระวังแน่ย่านโดดลงน้ำน่ะ เก่งบงนั่นน่ะ เอาส่งของมาแล้ว
เอาละพี่น้องแค่นี้ละ
เออพี่น้องแค่นี้เราเด้อเก็บก่อนมันมืดแล้วเนี่ย
ไปก็บ่เห็น
อืม